สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ นครแดงโปรโมชั่นพามากราบสักการะนมัสการ กราบสักการะบูชาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ ที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับระดับขั้นตอนการไหว้นะครับ ได้รับการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ศาลว่า ไหว้จุดที่หนึ่งให้ไหว้ที่ นี่ครับจุดที่หนึ่ง อยู่ด้านหน้า ศาลเจ้าแม่ครับก็คือศาลาเทวดาครับ ศาลาเทวดาครับผม เสร็จจากไหว้จากศาลาเทวดาก็ไปที่ ตัวศาลครับเข้าไปในตัว อาคารศาลเจ้าแม่ครับ แล้วก็ไปไหว้ตามจุดต่างๆครับ เดี๋ยวพาเข้าไปครับ ครับ เรามาจุดที่สองครับ จุดลงชื่อ นะครับลงชื่อ บริจาคแล้วแต่ศรัทธาครับ ก็มาไหว้ โต๊ะที่สองครับ แล้วก็มาจุดที่สามด้านข้างๆนะครับโต๊ะที่สามครับ นะครับ นี่ครับบริเวณด้านในของศาลนะครับ เสร็จก็มาจุดที่สี่ครับ โต๊ะที่สี่ครับ นี่ครับโต๊ะที่ห้าครับ โต๊ะที่ห้าเสร็จก็มา โต๊ะที่หกครับ สามพี่น้องครับ นี่ครับมาโต๊ะที่เจ็ดครับผม โต๊ะที่เจ็ด โต๊ะที่แปดครับ ครับหลังจากนั้นก็ไป โต๊ะที่เก้าครับ เจ็ดแปดเก้านี่จะอยู่ จุดเดียวกันครับ ก็มาโต๊ะที่สิบ นะครับ ครับนี่คือจุดไหว้จุดต่างๆนะครับ สิบจุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอีกมีอีกไหมครับ สรุปมีจุดไหว้ใน จุดไหว้ทั้งหมดสิบ จุดนะครับสิบจุดหรือสิบโต๊ะนะครับจะเขียนว่าโต๊ะที่หนึ่ง ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ครับภายในศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวทั้งหมดแล้วก็พา ท่านไปผู้ชมไปดู ทั้งหมดแล้วนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ